ต่อไปเป็นทะเลสีดำ V3 จักจั่นและก็ V8 ปูน
ใจเย็นนะ ขอแป๊บนึงนะ
ทุกคนที่นั่งฟังอยู่พอฟังคอมเมนต์ของเพื่อนแล้ว
นี่นะ
เอาไปใช้กับตัวด้วยอะไรที่คิดว่าน้อยไม่พอ พร้อมแล้วบอก
ตกใจ
อารมณ์ของมันคือยังไง
ทะเลสีดำ ไม่มีแสงไฟ มองไม่เห็นทาง เธอกลัวหรือไม่
ได้ยินเสียงเธอ จะกลัวอะไร จับมือฉันไว้ ฉันก็อบอุ่นหัวใจ
เธออาจเหน็บหนาวทุกคราวที่เจอคลื่นลม
ก็ห่มใจฉันด้วยความอบอุ่นของเธอ
อาจมองไม่เห็นเส้นของขอบฟ้าไกล
ยังมีแสงดวงดาวที่คอยนำทางให้เราก้าวไป
เธอแน่ใจ
ฉันแน่ใจ
ทะเลสีดำ
ไม่นานก็เช้า
ค่ำคืนเหน็บหนาว
จับมือฉันไว้
ทะเลสีดำ
ไม่ต้องหวั่นไหว
จะทำเช่นไร
กอดฉันไว้เธอ
เธออาจเหน็บหนาวทุกคราวที่เจอคลื่นลม
ก็ห่มใจฉันด้วยความอบอุ่นของเธอ
อาจมองไม่เห็นเส้นของขอบฟ้าไกล
ยังมีแสงดวงดาวที่คอยนำทางให้เราก้าวไป
เธอแน่ใจ
ฉันแน่ใจ
ทะเลสีดำ
ไม่นานก็เช้า
ค่ำคืนเหน็บหนาว
จับมือฉันไว้
ทะเลสีดำ
ไม่ต้องหวั่นไหว
จะทำฉันไร
กอดฉันไว้ เธอ
เนื่องจากทะเลสีดำอารมณ์มันนำนะคะ ก็ขอคุณครูทางด้านการแสดงนะคะอารมณ์มันนำนะคะ
จ้า
ปูนเป็นอะไร ก่อนจักจั่นแล้วทำท่าแบบ
เขินนะลูก
ขยงมันนี่
เขิน
โอเคอ่ะ
คนลุกเร็วเนี่ย
ในส่วนที่ดีขึ้นก็มี จริงๆเลยหมายถึงว่า สื่อสารกันทีนี้ครู หมายถึงสื่อสารซึ่งกันและกันนะคะคราวนี้ครูไม่แน่ใจว่าอย่างตอนแรกที่หนูจับมือแล้วอยู่ตรงนั้นนิ่งนานอยู่ตรงนั้นน่ะ หนูสื่อสารออกมาได้นะลูกมันไม่ใช่อยู่กันแค่ตรงนั้นมันสามารถแบบ คือเพลงนี้มันเป็นเพลงของ ผู้ชายคนนึงหนูเข้าใจเพลงอยู่แล้วแหละเพราะว่ามันได้ผ่านการตีความมาอยู่แล้วแต่ว่า ทุกคำมันมีการแบบเฮ้ยแน่ใจเหรอแต่อย่างนี้นะเธออยู่กับฉันเนี่ยเธออาจจะมองไม่เห็นเส้นขอบฟ้าไกลนะนั้น มันไม่ใช่แค่ หน่อยทั้งเพลงหรือยิ้มทั้งเพลงแบบจักจั่นรู้ตัวไม่รู้ว่าหนูหน้าสั่นหนูรู้ตัวใช่ไหมคะรู้ตัวไหม
ตอนท้ายรู้ตัว
หน้าตัวเองยังไม่รู้ตัวเลยเหรอคะว่าสั่น
ท้าย
หน้าหนูก็ตกแบบตึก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 อย่างนี้เลยอ่ะ
ปากสั่นมากตรงเนี้ย
ปากสั่นหน้าสั่นไปหมดเลยนั่นมันคือการฟอสยิ้มอะค่ะลูกมันคือการบังคับให้ตัวเองต้องยิ้มนะคะหนูต้องทำให้ข้างในหนูฮิ้วให้ได้ก่อนที่หนูจะออกมาเมื่อกี้คือครูเห็นการที่ หนู ให้กำลังใจเพื่อนก่อนออกหนูหันมาเหมือนแบบเอาวะเข้าสนามรบกันเว้ยอย่างเงี้ยแต่มันไม่ใช่แบบไปสนุกกันพี่อย่างเงี้ยค่ะคือ character ของผู้หญิงคนนี้ค่ะมันเป็นผู้หญิงที่แบบ คือโอเคเขาต่อให้เขายิ้มอย่างนั้นแต่เขากากันนะคือแบบว่าเธอแบบเธออาบเหน็บหนาวทุกครั้งอะไรนะ
เธออาจจะมา
ที่จะขึ้นก็ห่มใจฉันด้วยความอบอุ่นของเธอมันมีเงี้ยอาจมาไม่เห็นเส้นของขอบฟ้ากันยังมีใจนั้น เธอไม่แน่ใจฉันคือนึกออกไหมฉันแน่ใจ แล้วทำไงเกาะนี่ไงจับมือฉันไว้สิทำอะไรก็กอดไว้สิอย่างเงี้ยแล้วเธอกลัว โนโนไม่ต้องกลัวมันจะมีความขี้เล่นอยู่นะตอนนี้ของหนูคือ กาห่มใจฉันด้วยความอบอุ่นของเธอ ไม่เป็นไรดีหมดเลยอย่างเงี้ยค่ะลูกเข้าใจปะมันไม่มีมิติแล้วมันทำให้หนูเหนื่อยหน้า มันเหนื่อยหน้าแล้วเราเฉยๆก็ได้แบบสมมติคือเหมือนผู้ชายคนหนึ่งที่มันหน่อยมากๆแล้วพอเขาทำอย่างนี้เสร็จหนูเหมือนแบบพอเขาหน่อยหนูก็แบบอู้อะไรกันจ้าพ่อคุณกอดกอดไว้สิเนี่ยกอดกอดก็หายแล้วเนี่ย หายอย่างเงี้ยก็ได้ เราไม่จำเป็นจะต้อง ยิ้มตลอดก็ได้แต่ไม่ได้บอกว่าห้ามยิ้มนะแต่ว่าถ้ายิ้มตลอดหนูจะเหนื่อยหน้าเองนะคะ ครูท่านอื่นว่า ไปไหม
คือ อย่างคือปูนอ่ะจะมีช่วงที่แบบว่าตอนแรกดูเหมือนไม่โอเคกับความรักจนจักจั่นทำให้ยิ้มขึ้นมาแล้วแล้วอยู่ดีๆก็กลับไปเศร้าอีกแล้วก็ยิ้มอีก
อืม
เป็นไบโพล่าเป็นไบโพล่า
ก็เลยงงว่า
เศร้าเศร้า
เกิดจากอะไรอะไรอย่างเงี้ยลูกมันเหมือน
คือเหมือนปูนอ่ะอาจจะแบบมองได้ว่าสมมติว่าหนูเศร้ามาแล้วเจอมันมาออซอกขนาดนี้แล้วมันอาจจะ
เห็นความน่าร
เออัมันอาจจะแบบตอนหลังตอนแรกเริ่มมาเศร้าจริงแต่ตอนหลังมันอาจจะเปลี่ยนได้เป็นแบบลอง
ก
จริงเปล่า
แบบลองเชิงแบบจริงเหรอทะเลสีดำมาจริงป่ะแล้วมันเหมือนแบบจะมาอันนี้อีกมันคือถ้าหนูรู้สึกว่ามันยิ้มแล้วอ่ะมันไปได้อีกหนูอยากกลับมาที่ลูปเดิมอะไรเงี้ย
แล้วเมื่อกี้พูดจริงเปล่า อ๋อ ใช่เพื่อปุ๊บเหมือนเพลงมันจะไต่ขึ้นอ่ะของปูนแบบวนแล้วก็วนกลับมาที่เดิมอย่างเงี้ยค่ะ
และไอตอนเริ่มของปูนอ่ะเออจะพูดอะไรลูก
จะถามว่าแบบถ้าอย่างแบบเมื่อกี้ที่บอกว่าคือมันเหมือนกับย้ำอะครับว่าแบบว่าเอ้ยแบบแต่มันมืดนะทะเลมันสีดำนะอะไรเงี้ยมันต้องแบบไป feel mood ไหนอะครับ
เอางี้ปูน <laughs> ครูไม่สามารถบอกได้ว่ามันเป็นมูดไหนที่รักสมมุติว่าครูนอยครูคุยกับพี่กุ๊กไก่พี่ครูเป็นผู้ชายนะคะครูเป็น <laughs> หญิงรักหญิงก็ได้ชมรมหญิงรักหญิงสมมุติว่าครูแบบว่าเฮ้ย แบบมันไม่ดีนะเธอแบบอยู่กับเราแล้วแบบอนาคตมันจะเป็นยังไงอะ
เฮ้ยมันดีจับมือไว้ดิ
ไม่แต่ว่ามันยากนะเว้ยจริงๆอยู่กับเราอะคำเดียวเลยนะสมมติครูพูดคำเดียวเลยว่าอนาคตมันไม่ดี อนาคตมันไม่ดีนะเว้ย
เฮ้ยอยู่กับเราไงเห็นว่าล่ะแค่เรายิ้มอ่ะเราก็มีความสุขแล้ว
แน่ใจนะแต่อนาคตมันไม่ดีนะเว้ย คือนึกออกว่ามันมีดีกรีของมันไปได้ของมันนะคะว่ามันจะไปแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มาดิ
เราว่า
ว่ามันไม่จำเป็นต้องแบบแน่ใจนะพอผ่านไปอีก10 ทีก็แน่ใจนะแน่ใจนะอีผู้หญิงไม่แน่ใจแล้วล่ะตอนนี้แกเป็น OCD แล้วล่ะยังคิดยังทำแล้ว
เราว่าปูนอย่าติดอยู่กับคำอ่ะพอปูนบอกว่าทะเลสีดำรอบแรก ปูนลองด้วยความเศร้าแล้วพอรอบสองทะเลสีดำปูนก็จะไปลองก๊อปปี้คำเดิมเพราะเข้าใจว่าพอคำนี้แล้วต้องเศร้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งมันไม่ใช่อ่ะ
ใช่ไหมลูกคำเดียวเราพูดว่ามาทำไมมาทำไม มาทำไม มาทำไมอ่ะ <laughs> นึกออกว่า มาทำไม ก็ได้ เข้าใจว่าลูก
วันนี้อุทิศตัวนะครู
อุทิศตัวอีกแล้วเหรอ ก็ได้ใช่ไหมคะเราทำได้มากมายเลยค่ะลูก เล่นกับเขาเห็นเขาหน้าสั่นรับการหน้าสั่นของเขามาก็ได้ไม่ใช่พอหน้าสั่นแล้วเราหันหนีเราก็ดูแบบโถโถแม่คุณตื่นกลัวหรือเปล่าจะอยู่กับฉันในชีวิตเนี่ยรับมาเป็นส่วนหนึ่งของเพลงก็ได้นึกออกไหมคะ ทั้งหมดเลยแล้วถ้าเรายังไม่อินกับจักจั่นหน้าไม่เหมือนแฟนเราเราก็แทนค่าด้วยแฟนของเราลงไปก็ได้
อืม
ได้หมดอ่ะ
อืม
นะ
แหมเสียชื่อมือปลาหมึกหมด ชอบขยี้หัวชอบนู่นชอบนี่ไม่เห็นเอามาใช้เลยเนาะ
พอทำจริงๆเขิน
ทางด้านการร้องเป็นยังไงบ้างคะ
คุณเดียเป็นยังไงบ้าง
ก็ดีขึ้นในเรื่องของเสียงนะคะอย่างจักจั่นเนี่ยตอนแรกๆก็จะร้องเป็นแบบบางๆไม่ค่อยมีน้ำหนักนะคะตอนนี้ก็รู้สึกว่าดังขึ้นชัดเจนขึ้นแต่มันยังมีโน้ตบางตัวที่มันยังไม่สุดนะคะพอดีอยากให้มัน รู้สึกว่าซ้อมเมื่อวันพุธดีกว่า
ค่ะหนูก็รู้สึก
ใช่ทีนี้มันก็ต้องตัดเรื่องของความตื่นเต้นไปแล้วก็ต้อง โฮโน้ตของเราไว้ให้มันได้ดีกว่านี้นะแล้วก็อยากจะเพิ่มในเรื่องของ dynamic ทั้งคู่เลยค่ะ ทั้งปูนแล้วก็มุก ของปูนเนี่ย
เออ
จัน
ปูนแล้วก็จักจั่นโทษที
จ้ะ
โลกเดียวกัน
ของปูนเนี่ย เสียงจะเป็นโทนเสียงต่ำเข้ากับปูนดีนะคะโทนนี้แต่ว่า ปูนก็อาจจะเพิ่มหนักเบาสั้นยาวให้มากกว่านี้ได้ dynamic เนี่ยมันก็จะเชื่อมโยงกับเรื่องของการสื่อสารนี่แหละค่ะก็ปรับเรื่องของการสื่อสาร ตามที่ครูเขาบอกแล้วก็เพิ่มน้ำหนักในเรื่องของการร้องเข้าไปด้วยให้มันเข้ากันมันก็จะดูเป็นธรรมชาติมากขึ้นนะคะ
ครับ
ขอบคุณครับ
ก็อยากจะชมปูนว่ามีเสียงที่เราเริ่มเห็นสีของเสียงของเธอขึ้นมามากขึ้นมากขึ้นงั้นถามก่อนเนื่องด้วยจักจั่นเสียงดีอยู่แล้วนะครับผมนะฮะแล้วก็ปูนมีกังวลอะไรเรื่องเสียงอีกหรือเปล่า
ไม่มีครับ
ไม่มีนะกับเพลงนี้นะครับทุกอย่างดีแล้วนะก็เธอก็คงจะไปดูเรื่องของการตีความอะไรตรงนั้นเพราะฉะนั้นอย่าให้เสียงเป็นกังวลแล้วนะทั้งสองคนนะครับเพลงนี้นะครับโอเคครับ
ไม่มีอะไร เลย
โอเคครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ท่าทางเป็นยังไงบ้างครับ
โอเคก็ จริงๆแล้วมันไม่ได้มีภาษาในเรื่องเต้นเยอะ มันเป็น blocking ที่ครูวางไว้ให้ แต่สิ่งที่จะบอกว่าสองคนนี้ก่อนที่จะขึ้นเพลงนี้ก่อนที่จะร้องเพลงนี้คุณจะต้อง warm ทั้งกล้ามเนื้อหน้าและกล้ามเนื้อตัว คือกล้ามเนื้อตัวไม่เท่าไหร่เพราะมันเดินสบายไปเรื่อยๆใช่ไหมแต่กล้ามเนื้อหน้ามันทำให้พี่ต้องหยุดมองแล้วไม่มองอย่างอื่นเพราะหนูหน้าหนู shake ตาหนูกระตุกใช่ไหมแล้วก็จะติดทุกครั้งเวลาที่ดูโชว์เนี้ยมันเหมือน มันไม่สามารถดึงเข้าไปได้อะไม่รู้ทำไมมันเหมือนติดอยู่ที่ผู้หญิงนั้นยิ้มจริงไหม น้องจักจั่นเขายิ้มจริงไหมนะตอนที่เขายิ้มหรืออะไรเงี้ยเอ๊ะปูนนั่นยังไงนะมันเหมือนมันยังไม่ใช่อารมณ์จริงๆอ่ะอันนี้ตะกี้ที่ครูเงาะพูดก็คือถูกทุกอย่างเพราะนั้นในเรื่องของภาษาท่าทางไม่ได้ติดเลยค่ะติดตรงที่ข้างในเขาอารมณ์เขาแล้วมันทำให้ขัดแล้วรู้สึกว่า
อารมณ์
ไม่ธรรมชาติ
นี่แยกเขี้ยวซิเวลาฟังคอมเมนต์
อ๋อ
ทำหน้าไปเหรอนี่
หนูทำได้น่าเกลียดกว่านั้นเยอะ
ใช่ต้องน่าเกลียดที่สุดต้องน่าเกลียดใช่ไหมคุณหมอ
ถูกค่ะ
มันคือน่าเกลียดที่สุดถูกหน้าเล็กหน้าใหญ่เธอยังไม่ได้ฝึกทำมันใช่ไหม
พีชีพตลอดเลยอะ
ลองร้องสิด้วยหน้าที่ประหลาดมากทะเลสีดำ
อะไรนะ จริงป่ะแต่พีชีพบอก
ให้หนูลองร้องเหรอคะ
ลองร้องสิ ไม่ต้องใส่ไมค์กันเลย เสียงมีเสียงด้วยมีเสียงด้วยมีเสียงด้วย
อ๋อ ทะเลสีดำ
กว้างกว่านี้อีกกว้างกว่านี้อีก
ไม่มีแสงไฟ
แล้วหนูจะรู้สึกว่าหนูสบายหน้าขึ้นจริงๆแล้วสิ่งที่บอกคือหน้ามันคือบอกอารมณ์แต่ขอชมไว้นิดนึงว่าจักจั่นดีกว่าที่เคยเห็นคือความกังวลก็น้อยลงไปเพียงแต่ว่าอย่างที่ครูง้อบอกอ่ะคือพอมันยิ้มปั๊บหนูมีความรู้สึกว่าอารมณ์หนูมันต้องโฮไว้อ่ะทั้งที่ตอนต้นมันเป็นอารมณ์จริงแต่พอตอนหลังปั๊บมันเลยต้องโฮไว้หน้ามันถึงตรงนี้ก็
เก่ง
ปากมันสั่นหน้าอยู่ตรงนี้
ช่วงนั้น
ในขณะที่ผู้ชายเนี่ยหัวไม่ได้แต่พี่ว่าจักจั่นเก่งนะที่ชวนเขามาได้แวบหนึ่งอ่ะแวบแวบอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
แวบแวบเห็นว่า ปูนน่ะหลุดมาแล้วตอนสุดท้ายที่มากอดปูนก็หลุดแล้วนะหลุดมาแวบแต่ว่ามันมีปูนก็ยังกลับไปเก็บอะไรของลูกของตัวเองที่โยนทิ้งแล้วกลับมาใหม่อีกไม่รู้เก็บมันทำไมมันไม่ใช่ของดีอ่ะทิ้งไม่รู้ นะหรือก่อนออกอย่างเงี้ยถามก่อนว่าตัวเราอ่ะอยู่ริมทะเลคลื่นซัดซื่อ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 เป็นทะเลสีดำกลัวอะไรแล้วคนนี้เขามาถือตะเกียงมานิดนิดพาเราเดินไปไหมคลายใจแล้วไหมอะไรอย่างเงี้ยยิ่งตอนเดินมาตรงเนี้ยมันต้องนึกถึงว่า นึกจินตนาการไปสิว่าคลื่นมันซัดสาดแล้วเราเดินเอาน้ำ มาซัดอยู่บนหลังเท้าอย่างเงี้ยคิดไปมันจะได้สบายมันจะได้ดูดีขึ้นมันจะได้ไม่เกรงมากทั้งที่จริงๆแล้วมันเหมือนมาดีแล้วแหละลองไปคลี่คลายมันนิดนึงแล้วกันนะ
แล้วกล้องคงจะจับเรื่องอารมณ์มากอ่ะแล้วห่นูระวังที่กล้ามเนื้อเช็คแล้วสุดท้ายคือคนจะเห็นเลยว่าชัดมาก
ใช เนี่ยฟังแล้วยิ้มแบบนี้สิถูกต้องฟังเมื่อกี้ 2-3 คอมเมนต์อยู่ เดี๋ยวคนนึกว่าหนูเป็นลิปซิงเพราะปากสุดท้ายก็เป็น อย่างนี้ โอเคไป
ขอบคุณครับ
คนที่สามคู่ที่สาม